นี่
บุฟเฟ่ต๊อกโปกีชาบูเกาหลีค่ะ
นี่
219 บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
หมูกับน้ำต๊อกนี่มีชีสยืดๆออกมาด้วย
ยืดมาก เพิ่มความเผ็ดอีกเล็กน้อย กินกันค่ะ ข้าวโพดสาหร่าย ดูความยืดของชีส นี่ คอนดอกค่ะเธอ กินไม่อั้นนะ
ร่อยร่อยเว้ย
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีวันนี้มากันแบบซารางเฮโยกันหน่อยนะคะวันนี้ค่ะหนูรีพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ชาบูเกาหลีค่ะ219 บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลา นอกจากจะมีชาบูที่เป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ เป็นไก่แล้ว ก็ยังจะมีพวกต๊อกบกกีนะคะ แล้วก็แบบอาหารเกาหลีอีกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญร้านสวยงามมากเธอดูนี่ชื่อร้านนี้เลย Hotpokki จ้า จะบอกว่าสาขาที่รีมาวันนี้นะคะ เป็นสาขาที่ 2 นะคะเขาจะเป็นสาขาเปิดใหม่เลย ซึ่งร้านนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกับซีคอนสแควร์นะ อยู่ในซอยศรีนครินทร์นะคะ 40 หรือ 42 สามารถตรงเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูรีขึ้นข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ให้ แล้วก็วันเวลาเปิดปิดร้านตรงนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะว่าในไลน์บุฟเฟ่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วร้านตกแต่งสวยงามมาก จะบอกว่าเวลาที่หนูรีมาตอนนี้นะคะคือเวลาที่ร้านเพิ่งเปิดเลยด้วยความเป็นสาขาใหม่อะใหม่แบบกิ๊กมาในส่วนของทอดก่อนนะเธอหลักๆเลยนะคะ
แล้วคนยัง
corn dog ก็มีค่ะ แต่ว่า corn dog เนี่ยสามารถออเดอร์กับพนักงานได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากกินเนาะเห็ดเข็มทองทอดนะคะ ผักทอดต่างๆนะคะ นี่แบบสไตล์เกาหลีเลย เนื้อหมึกยักษ์ทอดก็มีนะคะ หมูสับทอดก็มา อันนี้น่าจะเป็นมันหวานทอดน่ากินมากเลยอะ เนาะ เราก็ตักได้แบบไม่อั้นในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารทานได้เลยเนาะจับเชนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ ใครที่แบบว่าอยากกินแบบ Hotpokki นะคะเขาจะมีให้ทำน้ำซอสได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ นี่แล้วก็จะมีวิธีการทำเลยนะคะ วิธีการทำ1 2 3 4 5 เดี๋ยวเราทำให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้พนักงานสอนก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครทำไม่เป็นเนาะเขาจะมีสูตรบอกด้วยเธอเห็นไหม สูตรยอดนิยมเป็นยังไง สูตรเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดอะไรยังไงมีหมดเลยซอสเยอะมากนะ
แล้ว
ใครเป็นสายแบบอาหารเกาหลีแบบเนี้ยซอสป๊อกกี้ใครที่ชอบเผ็ดมากๆ อันนี้จะเผ็ดมากเลย อันนี้หนูรีต้องโดนแล้ว ต้องโดนฉันแล้วค่ะ ต่อไป อันนี้คือซอสต้นตำรับ ใครที่ชอบกินแบบต้นตำรับนะคะ นี่เลยเป็นจอนทงนะคะ เป็นแบงคอกนะคะ เป็นซอสเผ็ดเหมือนกันนี้เผ็ดมาก ข้างบนจะเป็นแบบเผ็ดมาก เป็นซอสโซ ซอสคาเรก็จะเป็นแบบซอสแกงกะหรี่เกาหลีนะคะ
เหมือนน้ำยาใต้
เหมือนน้ำ คือแบบน้ำยาปู
เอใส่ปลาป่ะเออ
เหมือนน้ำยาปูเลยอ่ะ
เออ
เหมือนน้ำยาแกงใต้เส้นนมจีนคือใช้เลยเธอเมื่อนเลยอย่าเข้าใจผิดนะ ซอสครีมนะคะแบบครีมนุ่มละมุนนะซอสจาจังค่ะเป็นซอสดำของเกาหลีเลยนะคะ ซอสบูโกกิค่ะ อันนี้คุ้นๆเหมือนแบบเวลาเราหมักหมูบูโกกิอ่ะนะพวกนี้ก็เป็นพวก add-on ต่างๆเอาไว้ผัดเนาะใครอยากผัดกับกิมจินะคะอยากผัดกับหัวไชเท้าเนาะผัดกับสาหร่ายนะคะหรือว่าผัดกับข้าวโพดนะ ต่างๆมีหมดเลยโอเด้งก็จะเหมือนเวลาเราไปเกาหลีเธอไปเดินแบบย่านฮงแดย่านเมียงดงต่างๆแล้วก็จะมีแบบแม่ค้า streetfood ขายอ่ะเนี่ย หยิบได้เลยนะคะจะเอาไม้ไหนล่ะ นี่ นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้น่าจะเผ็ดกว่าหรือยังไงไม่แน่ใจน้ำลายแตกอยากกินเบคอนมากเด้อ ใครใส่เบคอนคือกินได้แบบไม่อั้นนะคะนี่ หมูสามชั้นเบคอนหมูสันคอเนื้อไก่นะคะลูกชิ้นปลาหมึกก็มีนะคะอ่ะซีฟู้ดก็มีว่าไม่ได้ไม่ใช่แค่หมูนะ แล้วปลาหมึกมาแบบเป็นแผ่นน่ารักอย่างนี้เลย ต๊อกต่างๆใครชอบกินต๊อกข้าวโพดต๊อกชีสก็มาไส้กรอกก็มีโท นี่พูดแบบภาษาใต้เพราะว่าเป็นเกาหลีใต้ <laughs> รีวิวเป็นแบบภาษาใต้นะคะผักเผือกต่างๆเส้นนะคะนี่อันนี้เส้นตามร้านหม่าล่า
โซมาจากโซ
มีเลยมาเลยมาครบจบตรงนี้นะคะมาเรามาดูโซนเครื่องดื่มแล้วก็โซนของ ที่เป็นมาม่าใช่ไหมชิมได้ด้วยนะว่าจะชิมแบบรามยอนแบบไหนเนาะเองคือมีให้เลือกหลายยี่ห้อเลยนะคะแล้วก็พวกของหวาน จะมีวัฟเฟิลแพนเค้กให้กินด้วยนะคะก็คือทำเองได้เลย ถูทำเองได้เลยแล้วก็นี่เป็นวัฟเฟิลเนาะก็ทำเองได้เลยเนาะตรงนี้ก็ไม่อั้นเหมือนกันก็จะเป็นพวกอัดลมปกติทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นพวกน้ำพันน้ำยูสุสตรอเบอรี่นะคะ เป็นจอนทงแบงคอกแล้วก็จาจังนะคะเป็นตัวฮิตเนาะเราก็ใส่แบบอย่างละหนึ่งเหรอ ประมาณนี้เนาะ ฟูบ จอนทงหนึ่ง บวกกับ แบงคอกนะคะ วุบ อันนี้ก็จะมีความแบบต้นตำรับบวกกับซอสเผ็ดใช่ไหมคะแล้วก็ต่อไปด้วย ซอสจาจังนะนี่ เป็นซอสดำเกาหลีนะคะฟุบพอดีเลย ก็ทำมาพอดีแล้ว เรียบร้อยอันนี้คือสูตรแบบฮิตใช่ไหมคะใครอยากกินแบบ hot original hot base hot จาจัง hot อะไร ลองดูได้เลยเพราะเขาไม่จำกัดเวลาเธออันนี้เป็นแบบสไตล์ สุกี้นะคะ ซอสหอยนางรมอันนี้ปรุงเองได้เลยซอสหวานต่างๆ น้ำตาลอันนี้คือแบบไว้ปรุงเองเนาะสุกี้เกาหลีอันนี้น่ากิน พริกเกาหลีใครเติมเผ็ดเติมพริกหม่าล่าได้ด้วยนะคะใครชอบกินหม่าล่านะต้นหอม พริกสับเพิ่มได้กระเทียมเพิ่มได้เนาะก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยเนาะนี่เพิ่งเห็นมีเกี๊ยวด้วย น่ากินอะ ลงซุปไปค่ะ ระหว่างรอน้ำซุปร้อนนะคะนี่ ใส่ไปเลยที่ปรุงมานะคะนี่ มาเดี๋ยวเรามากินของทอดของสุกแล้วก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างอื่นนี่ ของทอดก่อนเลยไม่จิ้มก่อนเลย เนื้อข้างในเข้มข้นดีเลยใครมาต้องสั่งอันนี้อร่อยอร่อย เมื่อกี้บอกจะเผื่อเพื่อนแต่ไม่เผื่อละ จิ้มนี้นิดนึง ว้า โห หมกมันใหญ่มาก หมึกหนึบหนับแป้งกรอบมากคอนดอกค่ะเธอ น่ากินมากก็ดูอันนี้เราแบบกินไม่อั้นนะสั่งพนักงานได้เลยนะคะ ข้าวกรอบข้างใน อร่อย ข้างในนุ่มมากข้างนอกมีความแบบ กรอบๆนิดๆแต่ซอสอร่อยมากซอสที่เคลือบมาดีมากเลยชอบมากอันนี้ชอบมากอยู่เราหิว <laughs> ดี มันม่วงทอดไม่เคยกิน อันนี้มันจะมีความแห้งๆหน่อย พอส่วนตัวแล้วกินแล้วน่าจะคอแห้ง มันจะแห้งๆแห้งๆเลยกินน้ำตาม <laughs> น่าจะเหมือนทอดเมื่อกี้แต่อันนี้เป็นนึ่งเนาะ เหมือนกันเลยแค่เดียวกันเลยใครชอบแบบนึ่งหุนนุ่มมาก แป้งนุ่มมากจ้าพี่สาว เผ็ด ไม่คิดว่านางจะเผ็ด เข้าไปแล้วปุ๊บเป็นความเผ็ด เผ็ดเลยอ่ะ อันนี้มันอยู่ในหม้อเผ็ด ในซุปเผ็ดเผ็ดจริง จับแชร์ก็คือแบบผัดวุ้นเส้นแต่เป็นวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ เอาจริงปะ200 กว่าบาทอ่ะ กินแค่ของทอดอ่ะ ก็คุ้มแล้ว <laughs> นี่เธอเราไปทำอันนี้มาค่ะเป็นสามารถทำได้เลยเองเลยนะคะนี่เป็นจาจำยอนนะคะหรือว่าจาจำเมียนแล้วแต่เรียกเลยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะแต่เอา feeling แบบว่านี่คล้ายๆแบบ มาม่าแห้งนะคลุกกับซอสนี่ อันนี้แบบเผ็ดไม่มากออกหวานๆหน่อยมากินกันค่ะ อันนี้ใครไม่ชอบกินเผ็ดกินได้เลยเส้นดีมาก เส้นหนึบหนับจะเผ็ดขึ้นมาหน่อย แล้วก็ร้อนด้วย มันจะแบบเผ็ดๆหน่อย ลงผักลงหมูลงต๊อกต่างๆลงไปเลยค่ะ สีสันเธอ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าพอมันจะใกล้หมดอ่ะ พอซอสเริ่มข้นเริ่มเหนียวเริ่มแบบติดหม้อเราเอามาผัดกับข้าวแกเลิศไปเลยเลิศสุดๆ ขอลงอีกฟองนึง นี่เพิ่มสโนว์ชีสเพื่อรสชาติที่ดี นี่เห็นไหม เยอะน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะชอบเลยนะประมาณนี้ก่อนใส่หมูไป เธอ หมูกับน้ำต๊อกนี่มีชีสยืดๆออกมาด้วย ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรแล้วค่ะกินเลยค่ะ
ดูดิ
ยืดมาก นุ่มมากแล้วน้ำซอสอ่ะเธอเผ็ดเค็มหวานกำลังดีใครมาแล้วแบบไม่รู้จะกินสูตรไหนกินตามสูตรหนูหรี่ที่ทำเมื่อกี้ได้เลย มันออกเผ็ดหวานเค็มบางๆนี่น้ำต๊อกข้าวโพด อร่อยเลยเธอและแนะนำว่าใส่เป็น3ชั้นอย่างเงี้ยเลิศ นี่ หมูกับชีส เพิ่มความเผ็ดอีกเล็กน้อย
หมูยืดอีกแล้วนี่
ยืดมาก เป็นตะเกียบเลย สามชั้นนุ่มมากนี่อันนี้เป็นต๊อกข้าวโพดเธอมา ข้าวโพดจริง มันมีข้าวโพดอยู่ข้างใน อร่อยมากใครมาต้องหยิบนะ ต๊อกข้าวโพด อร่อยมาก พอกัดแล้วมันจะมีแบบน้ำข้าวโพดแล้วก็ตัวเม็ดข้าวโพดข้างในอ่ะเธอหนึบหนับมาก มาแถวนี้ กินหมูไปก่อน แต่ที่ชอบมากคือ3ชั้นกับน้ำซอสเขาอะเข้ากันมาก เผ็ดเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย หรือถ้าใครอยากกินแบบหม่าล่านะคะก็แตะผงหม่าล่านิดนึงนะมีความแบบชาๆผสมผสานวัฒนธรรม <laughs> ตีเลยอ่ะพริกหม่าล่าดีมาก แนะนำ หมูสามชั้น จิ้มน้ำจิ้มซอสนี้นะจิ้มน้ำจิ้มแล้วแตะผงหม่าล่าพริกหม่าล่านิดนึง กำลังดีเป็นสูตรที่ดูดิชอบเพราะมันจะมีความเผ็ดตีขึ้นมา โอเด้งพวกอะไรต่างๆพวกไส้กรอกต่างๆนะคะ อันนี้อร่อยมากบอกเลย มันคือต๊อกโบกีข้าวโพด เห็ดก็มาค่ะ นี่
5 4 3
เส้นค่ะใครใส่เส้นก็ นี่เลยค่ะ ต้มอะไรเสร็จก็ลงไปเลยครับผม
4 3อืม
อุ้ย ต๊อกค่ะ ไม่แข็งเลย ใครชอบกินอาหารเกาหลีแบบนี้นะน้ำต๊อกสูตรนี้นะคะ สีอาจจะดูเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากน้ำเผ็ดแบบ กินได้เผ็ดแบบซดได้เผ็ดหวานเค็มข้าวโพด ข้างในคือ ตัวแป้งมันจะหนึบหนับเหมือนกันหมดแต่ข้างในเนี้ยมันมีข้าวโพดมีเม็ดข้าวโพดมีความหอมของน้ำข้าวโพดออกมาเธอดีมาก เนี่ย แต่ระวังมันแตกในปากมันจะร้อนมาก เริ่มทำข้าวผัดกันค่ะ จากน้ำซอสที่เหลือของเรานะเราก็ใส่ข้าวไปเลยนี่ ปึ๊บนะคะ คลุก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  ช่วงหนูหรี่เข้าครัว ข้าวโพดสาหร่าย ไส้กงไส้กรอกใส่ไปเลยว้าวน่ากินมาก นี่ feel แบบข้าวผัดเกาหลีเลยอะตอนนี้ กับซอสที่เราชื่นชอบนะซึ่งซอสอะซอสไหนก็ได้แล้วแต่จะกินเลยมีหลายซอสมาก
นี่เช็คเช็คเช็คลง
นี่ คือความอร่อยมันคือตรงนี้ค่ะตรงที่ซอสมันงวดงวดแล้วนี่ดูใส่ชีสเข้าไปยืดๆแบบนี้เธอ นี่ดูความยืดของชีส
นี่
นี่ มันข้าวผัดกิมจินะคะ อร่อย อร่อยเลยคือด้วยความซอสมันอร่อยอยู่แล้วเธอแค่ใส่ข้าวใส่แบบเครื่องปรุงไป แล้วมันจะมีความกรึบๆของข้าวโพดอะไรเงี้ยแล้วมีความเปรี้ยวมาตัดเลี่ยนของพวกกิมจิเนาะ อร่อย
อันนี้หมูใช่ไหมเนี่ย
นี่ว่าถ้าใครไม่อยากกินแบบชาบูอ่ะมาถึงก็ ใส่ซอสแล้วงวดซอสแล้วก็ใส่ข้าวได้เลยก็ได้นะจริงๆนะถ้าไม่อยากกินเป็นชาบูอ่ะ อร่อย อร่อยเลย อันนี้เป็นสูตรหนูหรี่นะใครทำตามก็ได้ ใส่พริกหม่าล่าอีกนิดนึง เพิ่มความแบบเผ็ดซ่า แล้วกินกับสามชั้นนะเธอนี่ กับข้าว ต้องรีบตักค่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันไหม้ดูดิเปิด 11:30 นปิด 4 ทุ่มเพิ่มความสดชื่น นะนี่แล้วเดี๋ยวเราไปทำวอฟเฟิลกินกันค่ะ หวาน
ใช่ไหม
ทาเนย เยอะไปปะ <laughs> นับ1 ถึง 40แล้วก็กลับบ้านไม่ใช่กลับเตา นี่4 แผ่นอิ่มพอดี <laughs> นุ่มมาก เขาทำแป้งมาได้ดี โอเค มากันได้ราคาคุ้มค่ามาก ของรายอาหารเยอะเลยนะคะ ใครชอบกินอาหารเกาหลีมาเลยจ้า กับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า เยนูเลย
ร่อยร่อย